เลยเนี่ยดินปลูกต้นไม้อันนี้ ดินพวกนี้มาจากไหนเนี่ยมาจากใบไม้ที่ร่วงแล้วเนี่ยกากมะพร้าวก็ที่ทิ้งแล้ว ก็ยังใช้ประโยชน์นี่แหละมนุษย์เกิดมาถ้าสร้างประโยชน์ ในชาติปัจจุบันแม้แต่ล่วงลับไปแล้วประโยชน์ก็ยังถึงภพต่อไป ดินปลูกต้นไม้พวกนี้ก็ล้วนแต่ของที่ร่วงแล้วสละแล้ว แต่เมื่อมาทำเป็นปุ๋ยเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ในการบำรุงดิน นั้นบุญก็บำรุงใจมนุษย์นะถ้ามนุษย์ ไม่ขวนขวายหาสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนภพนี้และภพหน้าก็จะได้รับความลำบาก อย่างน้อยก็ให้เป็นประโยชน์เหมือนดินกับ ใยมะพร้าวเนี่ยนะเมื่อล่วงลับแล้วเหี่ยวแล้วตายแล้วก็ยังกลับมา ใช้ประโยชน์ได้ต่อพืชต่อ ผักต่างๆเพราะนั้นชีวิตจะร่มเย็น ในภพชาติหน้าถ้ามีบารมีในการ สร้างธรรมสร้างทานสร้างกุศลใส่ใจ คิดดีทำดีทุกวันตื่นนอนก่อนนอน แล้วก็ตื่นคิด ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กำจัดโทษภัยให้ตัวเองก็จะมีความสุขแม้ล่วงลับไปแล้วก็จะเกิดประโยชน์เหมือนดินที่มาทำปุ๋ยเนี่ยนะ